อย่าชนน้อง จอดลูกจอด อย่าไปชนน้องไม่เอา น้องอาก้าตรงไป มาเร็ว มาชนน้อง อย่าชนน้องมาทางนี้ไป <laughs> มองแต่น้อง เอาเลี้ยวมาทางนี้
เดินเร็วเดี๋ยวมันล้มมันเจ็บ
วิธีการปั่นรถจักรยานที่ถูกต้องนะคะ <laughs> ปั่นอย่างนี้เหรอลูก ฮะน้องก็ปั่นอย่างนี้เหรอ ดูถนนหน่อย เดี๋ยวไป มาหาแม่ อะไรอะลูก ฮะ อย่าไปใกล้นะ มันคืออะไรอ่ะ ออกมา ไปปั่นเร็ว ไปเอาจักรยานก้าเร็ว มดบอยไปใกล้มันใกล้มันจะกัด ไม่เอาไม่เอา ระวังนะ หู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  ค่อยๆดูค่อยๆ ค่อยๆลงอ่ะเดี๋ยวไปทางโน้น เดี๋ยวไปทางโน้น เดี๋ยวยังไม่ขึ้น เดี๋ยวไปก่อน เดี๋ยวไป ล้มนะลูก ล้มล้มเลี้ยวไป เลี้ยวมาทางนี้แหม ไป เอาเอาโอ้โอ้ <laughs> ปั่นอย่างนั้นเหรอลูก เอาเอาเอาขึ้นได้ไหม ปั่นเร็วครับ ปั่นมาเร็ว หน้ามองตรงมาทางนี้ เลี้ยวมา มองตรงมา เลี้ยวมาด้วย ทำไมไม่มองตรงล่ะครับ ไปไหนแล้วครับ จุ๊บดอกไม้เหรอ หอมไหมอ่ะจุ๊บอีกรอบนึง หอมไหมครับ จุ๊บ ดอกไม้สีอะไรลูก สีอะไร บลู สีอะไร ฮะ สีอะไร หืม บอกก่อนสีอะไร ใช่ลุงบอมไหม